ครับ สำบายดีในช่วงบ่ายๆ พี่น้อง ที่บ้านสวนวัชรพล สวนอิงดอยนางิ้ว ปรับระบบน้ำ มันแดดแฮงอะ ได้ใช้ระบบนี่ละ <laughs> ใส่หมวก ปล่อยน้ำไหล <laughs> ตรวจเช็คว่ามันน้ำมันไหลดีบ่ <laughs> ว่าหดต้นไม้เด้ ทดสอบเบิ่งอันใดบ่ดีก็ว่ามันไหลดีบ่ โอเคอยู่ นี่ก็ไหลดีๆ นี่พี่น้อง มันไหล <laughs> โอเค ไว้เหียละชั่วโมง ทำที่สุดบ่ ก็ไหลค่อยหยดจังซี่ล่ะ ชั่วโมงหนึ่งในรัศมีพุ้นล่ะพี่น้อง เป็นเมตรหนึ่งพุ้นล่ะ โอเค <laughs> ไหลอยู่ บ่ไหลก็จะแก้ไขเด้ อย่าไหลจนหงเบื้องเบื้องพุ้นล่ะ <laughs> แต่ละแถวนี่ ย่างเลาะเบิ่ง <laughs> เริ่มให้น้ำ ไหลอยู่ สุดบ่ โอเค ไหล ไหลส่ำนี้ เพราะว่าต้องให้น้ำนี่พี่น้อง เพราะว่าฤดูนี้มันฤดูแล้ง บ่มีฝนเด้ ต้องให้น้ำ คือทดสอบแต่ละสาย นี่ก็ถือว่าผ่าน มันก็ค่อยๆ ไหลลิดๆๆ อยู่ 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงสิ เขาจะค่อยเปิดน้ำ นี่ทดลองเบิ่ง จะได้เอาปุ๋ยคอกมาใส่ น้ำไหลลิดๆ ซ้ำนี่ละ ต้นพร้าวมันต้องการเลยนะครับ ไหล ตรวจเบิ่ง สี่แถวตรงเบิ่งเลย มันทันได้มาเอาหญ้าออก คือเอาระบบน้ำก่อน โอเค <laughs> โอเค เช็คดูระบบน้ำก่อนไหล บ่ไหลแต่แก้ไขให้ไหล พี่น้อง ต้นนี้ไหลไหม โอเค ก็ไหลเหมือนกัน นี่ ไหลให้มันไหลทุกต้นเด้ <laughs> ดูดิ เย็นลูกเย็นหลานมา เอาหญ้าออกจากต้นไม้ตัว โอเค นี่ก็ถือว่าใช้ได้ แถวหนึ่งมันสิ แถวละ 20 กว่าต้นเด้พี่น้อง แต่ละแถว ป่าบักพร้าว โอเค ถือว่าผ่าน <laughs> ไหลดี ต้นสุดท้ายไหลไหม มันลวงหนีไปทางอื่นอีก ไหลบ่ ไหลเหมือนเดิม โอเค อันนี้เป็นการ <sighs> รดน้ำต้นพร้าว มันนี่ก็สิไปแถวที่สองตอนต่อไปนะครับ คือหดน้ำเทียละแถว เปิดวาล์วน้ำเทียละแถว นี่เป็นมื้อที่ผมทดสอบ การให้น้ำทางสายดำๆ เนี่ยพี่น้อง สายดำ ผมเอิ้นบ่เป็นดอก มันหยดอยู่ส่ำนี่แหละ ประมาณจัก 1 ชั่วโมง แถวละชั่วโมง มันก็จะรัศมีรอบพอดี ซุ่มสัปดาห์ละครั้งก็ได้บัดนี้นะครับ ระบบน้ำหยด เฮ็ดแบบนี้การปลูกมะพร้าว ลองผิดลองถูก เพราะนั้นผมก็ว่าปานใดดิ <laughs> ปลูกอยู่บ้านไร่นาน้องมันเป็นหน่วยก็ถือว่าผ่านแล้วเด้นั่น อันนี้ได้มาทำการเกษตรอยู่ที่บ้านสวนวัชรพล ว่าท่านได้มาแต่งงาพร้าวที่มันแห้งออก เพื่อให้มันดูดี มันถ่ายงาถ่ายต้น พี่น้อง <laughs> มันถ่ายงาถ่ายก้านมันดิ ถ้าลายมะพร้าวหรือว่าก้านพร้าวนี่ ยังตั้งแต่พอท่านเอาหญ้าออกแบบนี้ คือทดสอบระบบน้ำ ก็เอาหญ้าออกนำก้น แล้วก็เพิ่มปุ๋ย เพิ่มเกลือ งากิ่งน้อยๆ เนี่ยต้องเอาออกนะครับ ตกแต่งไปนำ เพื่อความสวยงาม ครับ โอ้ บรรยากาศสวนภูเม็งหวานเฮาเป็นเสียพี่น้องเอ้ย <laughs> มันไหลรวดๆ สิพี่น้อง นี่คือเป็นการทดสอบผ่านทีละแถว <laughs> แถวแต่ละแถวเกือบ 30 ต้นนะครับ พร้าวน้ำหอมผม นี่ก็ไหลอยู่ซ่านี่นะนี่ ดิดๆๆ อยู่นี่แหละ <laughs> ไหล นั่นรัศมี 1 เมตรมันก็ไหลอยู่เสียพี่น้องเอ้ย เด้ พอหน้าแล้ง <laughs> บางหม่องก็ไหลแฮง จนว่าน้ำ พุ่นเดียวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะ <laughs> มันบ่ไหลธรรมดาแล้ว เบิดถีบเป็นต้น นี่ถือว่าผ่าน นั่งเช็คแบบนี้พี่น้อง จังสิได้เอาหญ้าออกจากรอบๆ ต้นมะพร้าว อันนี้เป็นจังได๋ มันอันตรงไหน ตรงนี้ อันตรงไหน อันตรงไหน แก้ไขตอนนี้สิได้แก้ไข จะได้แก้ไขตัวนี้ <laughs> โอ้ย มดงาม <laughs> มดงาม มันบ่ไหล บ่ยังไหลใส่พี่ก็ได้ จากนั้นเราก็มาเอาหญ้าออกจากรอบๆ ต้น ในรัศมี 1 เมตรพี่น้อง ในรัศมี 1 เมตร งาก้านพร้าวตากฮอดไส เอาหญ้าออกฮอดพุ้นล่ะ พี่ละรัศมี คือตรงนี้ จึ๊กพี่ เพราะว่ามัน <laughs> ก้านพร้าวฮอดพี่เด้ เดี๋ยวรัศมีมันก็สิไหลอยู่ซั่นนี่ ลิดๆๆๆ อยู่ซั่น ยังสิไหลก็วันละครั้งยังดี ต้องเสียค่าน้ำหลายเติบ เดือนต่อไป เพราะว่าผมต้องขึ้นมาให้น้ำ นอนอยู่พี้ ให้น้ำอยู่พี้ พัฒนาไปนำ จั่งซั่นละ เข้านาปลาแล้ว ตัดแต่งเงามะพร้าว อินทผลัมทั้งเพิ่นกับท่านเด็ดตาเนี่ย โอ้ มาหลายเวียกหลายงานใช่ปะ ถือว่าซ้ำนี่ละช่วง <laughs> ปึ๊บ ปิดน้ำตรงนี้ ปิดว่ามันก็หยุดไหลเด้พี่น้อง เดี๋ยวก็เปิดวาล์วใหม่ต่อไป เอา สำบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ในช่วงบ่ายๆ มื้อนี้ อยู่ดีสำบายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็เริ่มต้นแถวที่สองต่อไป ก็สิได้ติดตั้งระบบ ว่ามันเป็นจั่งใด <laughs> คือจั่งแตกกากๆ ไหลออกไปทั่วทีปแท้ ทำไมไหลออกไปทั่วทีปแท้ หมากนาวก็ติดดีอยู่ มะนาวกำลังแตกยอด นี่เป็นบรรยากาศที่บ้านสวนวัชรพลช่วงภาคบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายๆ <laughs> พี่น้องป้องปายก็เริ่มแล้วเขาแปรเบิดทุกคนแล้วล่ะ ดอกไม้เขียว <laughs> ก็สิจะเปิดน้ำ รดต้นไม้ <laughs> นกก็จะมันมักมาจับ <laughs> มันชุ่มมันเย็นเนาะ นกก็จะมาจับ ที่บ้านสวนวัชรพล โซนอิงดอยนายูง ย่างลัดไปทั่วทิศของอะไรอีกท่าน เอา น้ำไหลอยู่ เอา ไม่เป็นไร แลงอาจสิได้มานอนเล่นอยู่พี้อยู่ครับ นอนพักผ่อน อ่ะ สำบายดีเด้อ ในช่วงบ่ายๆ ครับผม มาทำงานต่อกัน ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามนะครับ นี่คือที่ได้ลงช่องยูทูบนะครับ เอา สำบายดี สำหรับบ่ายๆ มื้อนี้ครับผม